ชาวจีนที่อยู่ทางตอนใต้มักจะกล่าวว่าความสุขของพวกเขาคือการได้ลิ้มรสติ่มซำยามเช้าในร้านอาหารริมทาง
蒸的煮爽脆的软嫩Q 弹的几十种点心在热气腾腾的水汽中等待着被端上桌。
ที่นี่คือปัวหลัวที่อยู่ในมณฑลกวางตุ้งของจีนเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้รักติ่มซำทั้งจาก
摩罗人的一天通常是从这样琳琅满目的选择中开启。
因为我们这里品种很多，
กวางตุ้งฮ่องกงและมาเก๊า
师傅也起得比较早，3 点多钟就起床了。
เจิ้งเหวินกงเจ้าของร้านบอกว่า หัวหน้าพ่อครัวจะตื่นตั้งแต่ตี 3 เพื่อเตรียมติ่มซำทั้งหมดไว้รอต้อนรับลูกค้า
因为很多中老年人呢，很早就要过来吃我们的点心。
เพราะกลุ่มลูกค้าวัยกลางคนและผู้สูงอายุจะชอบมาที่ร้านตั้งแต่เช้า
老年人呢，很早就要过来吃我们的点心。
差不多每天都会来这里
ลูกค้าคนนี้บอกว่า มาทานติ่มซำร้านนี้แทบทุกวัน
补充一下能量，精神也比较好啦。
มันช่วยเพิ่มพลังและช่วยทำให้อารมณ์ดี
上起来这家酒楼点上的一盅两件，
ในปัวหลัว ร้านอาหารข้างทางแบบนี้เป็นที่นิยมมากกว่าร้านอาหารใหญ่ๆ
这一天楼上有个完美的菜单，两件是指两件点心，
หรือภัตตาคารหรู และแน่นอนว่า ร้านเหล่านี้ต้องแข่งกันเรียกลูกค้า
最常见的包括虾饺、烧麦和叉烧包。
ด้วยกลิ่นหอมๆของติ่มซำ
和大城市里的酒楼风格不一样，
นอกจากนี้ยังต้องรังสรรค์เมนูใหม่ๆ
博罗县城的街边
นอกจากเกี๊ยวกุ้งขนมจีบซาลาเปาหมูย่างที่เป็นเมนูยอดฮิต
看似简陋的早茶店更受当地人的欢迎。
วันหยุดสุดสัปดาห์เป็นช่วงเวลาที่คึกคักที่สุดของย่านติ่มซำในปัวหลัว
这样的早茶店门脸不大，一大半的位置就被装满中文的操作台占据。
ที่ครอบครัวจะมาสังสรรค์กัน
话你看都吃光了。
อย่างครอบครัวนี้บอกว่า
大老小小都有。
ร้านนี้คือร้านโปรดตั้งแต่สมัยแม่ จนตอนนี้เธอก็ยังพาลูกๆมาที่นี่ ติ่มซำจึงกลายเป็นอาหารเรียบง่าย แต่ให้ความสุขกับผู้คนได้มหาศาล
简简单单的日子生。
และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับภูมิภาคนี้ด้วย